ขั้นแรกนะคะ กดเข้าเว็บไซต์ก่อน แล้วก็สำหรับใครที่ลงทะเบียนกับเว็บนี้ไว้แล้วนะคะ ก็สามารถล็อกอินเข้าได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ยังก็แนะนำให้ไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นกดเข้าพอล็อกอินได้แล้วให้กดเลือกตรงที่แฟนคลับ Beyond Live ของ Stray Kids นะคะ แล้วก็กดเลือกตัวที่เราจะอินจึงอะค่ะ ตัวนั้นนะคะพอดีว่าภาพหน้าจอมันไม่ขึ้น ตอนที่อ่านหน้าจอไว้ก็เลยได้แคปหน้าจอมาให้เป็นแบบนี้ค่ะ ข้างบนให้ใส่ชื่อนามสกุลของเราตามที่บอกไว้กับ V Live นะคะ ข้างล่างก็เป็นรหัสสเตย์รุ่น 2 นะคะของเราให้เรากรอกเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปหน้า Stray Kids แล้วจะมีข้างล่างที่เป็นรูปคนค่ะ กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่า Membership อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีรหัส Membership ของเรานะคะ อยู่ตรงนี้สามารถนำไปซื้อบัตรได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้าจอออกมาให้เราเลือกค่ะ ก็คือเขาก็ให้เลือกแค่วันเดียวแหละกดวันที่ 13 นะคะ กดเลือกที่ 1 แล้วก็กด next next ไปเรื่อยๆ ราคาตรงนี้จะเห็นเป็น 41,000 วอนนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะเอาพอดีว่าตอนที่ซื้อบัตรแฟนนะคะ หน้าจอเขาไม่ได้อัดไว้ให้ ต่อไปก็ถึงหน้านี้ค่ะ ให้กดเลือก credit card ถ้าใครจะชำระด้วย PayPal ก็ชำระได้นะคะ แต่ถ้าชำระกับ PayPal นะคะ ก็จะมีให้เลือกเหมือนกันว่าจะใช้ rate ธนาคารหรือว่า rate ของ PayPal เองค่ะ ของไทยเราอะค่ะจะมีทั้ง Visa Mastercard และ Union Pay ให้เลือกใช้ตามบัตรหน้าการ์ดของเราเลยค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลหน้าบัตรแล้วก็วันเดือนปีหมดอายุให้ครบแล้วก็กด next ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้าจอการชำระเงินของทางธนาคารค่ะ ให้กดเลข OTP ค่ะชำระเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเด้งออกมาให้เราเลือกค่ะว่าจะเลือกเข้าร่วมอีเวนต์โพลารอยด์ที่เขามีให้สุ่มไหมก็ให้กดเลือกไปเลยค่ะ กด go เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ